Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch another news from Thailand, and this is so sad. Cambodian influencer is facing jail because he revealed the truth. Cambodia is very similar with Turkey, <laughs> my friends, unfortunately. This is so sad. This is just like Turkey. If you tell the truth in Turkey, you go to jail too, like Cambodia. This is so sad. But let's read the translation first. Posting the truth isn't enough. Cambodian influencers face jail time. Monks march to demand a ceasefire. We are gonna watch this video from Amarin TV YouTube channel. Thank you, my friends, for this video. I'm curious about it, and let's start.
คุณผู้ชมคะวันนี้มีอีกมุมหนึ่งสื่อกัมพูชาคือจริง ๆ แล้วเนี่ยจะมีอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาคนหนึ่ง คือตอนนี้เรารู้ว่ากัมพูชาชอบปล่อย fake news ใช่ไหม
อืม
แต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่เขาอะนำเสนอข้อมูลจริง พูดความจริงก็ไม่ได้ อะไรรู้ไหมดิฉันเข้าไปดู แล้วเขาแชร์ คือเขาก็แชร์เป็นภาษากัมพูชานั่นแหละค่ะ แต่เขากำลังจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอะไทยยึดได้นะตาควาย ที่กัมพูชาเสนอไปว่ายึดตาควายได้ไม่เป็นความจริง ขอบคุณ หมอแลบแพนด้าด้วยนะคะ
Oh, okay.
เป็นคนชี้เป้าอินฟลูคนนี้ และเขาโพสต์เรื่องจริง
อืม
คือเวลาที่กัมพูชาอ้างว่ากัมพูชายึดได้นะ เขามาเช็คข่าวที่ไทย แล้วเขาก็ไปโพสต์เป็นภาษาเขา และบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ สุดท้ายคนคนนี้ที่โพสต์เรื่องจริง เขาบอกกำลังจะติดคุกค่ะ
นี่เขาบอกผมอาจารย์ฟี
He is going to jail because he said this. This is so sad. This is why Cambodian people are afraid to telling the truth, right? This is why they are need to tell lies. This is why, because they don't want to go jail. Because this is why they are telling lies. They are scamming to the world with fake news. This is so sad.
ชื่อว่าบุตรวิชัยฮะจันนี้ถ้าผมเตรียมเอกสารเสร็จแล้วผมตัดสินใจจะเข้าคุกเพื่อไม่ให้สร้างความลำบากให้กับระบอบการปกครองกัมพูชาหมายความว่าคุณผู้ชมฮะกัมพูชาพูดความจริงไม่ได้ฮะ
อืม
กัมพูชาเป็นประเทศที่ตอนนี้พูดความจริงไม่ได้ใครพูดความจริงใครไม่เห็นด้วยกับฮุนเซนฮุนมาเน็ตต้องติดคุกเหรอใครไม่กลับมาอยู่ที่ไทยแล้วไม่ยอมกลับมาช่วยรบมาเกณฑ์ทหารจะโดนยึดที่ยึดทางติดคุกติดตารางอย่างนั้นเหรอพูดความจริงก็ไม่ได้พูดความจริงไม่ตรงกับเจ๊มาลีที่ปล่อย
อืม
fake news ทุกวันเนี่ยไม่ได้ต้องติดคุกฮะเนี่ยติดคุกพรุ่งนี้นะฮะคุณผู้ชมและสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมันก็เรื่องจริงหมดเลย
Yes.
กัมพูชาโดยเจ๊มาลีเองโฆษกกลาโหมสูงสุดของเขาแล้วเนาะตอนนี้โฆษกกลาโหมโพสต์บอกว่านี่เราที่ไทยเนี่ยประกาศว่ายึดได้11จุดไม่เป็นความจริงพื้นที่ทั้งหมดยังเป็นของกัมพูชาภาพเปรียบเทียบเมื่อสักครู่นี้เขาก็เลยลงไว้ให้ดู
ค่ะ ใช่
ว่า จริงเหรอมาลีอันนี้คนกัมพูชาโพสต์เองนะฮะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้
นี่
ภาพเป็นแบบนี้ฮะ
คือกัมพูชาเนี่ยยืนยันว่าภูมะเขือยังไม่ได้เสียหายเขาก็ไปเอาภาพที่เราลงอ่ะที่ทหารไทยลงอะค่ะว่าภูมะเขือกระเช้าว่าโดนพังแล้วเอาไปโพสต์เลยกลายเป็นว่าอ้าวเธอ fake news พูดเรื่องจริงไม่ได้เหมือนเราไงเราพูดเรื่องจริงไม่ได้เขาด่าเอา
แล้วก็โดนด่าว่าเนี่ย fake news สื่อไทย fake news ทุบโต๊ะข่าว fake news fake ตรงไหนล่ะ แม่ไม่อยากพูดหยาบอีกแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นก่อนหน้านี้ฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเนี่ยทหารกัมพูชาเอากระเช้าขึ้นมาคุณผู้ชมเห็นกระเช้าใช่ไหมต้นไม้ชะง่อนชะง่อนออกมาเนี่ยกระเช้าฮะ
Fake news.
สุดท้ายแล้วเราบึ้มฮะ เพราะคุณผิดข้อตกลงพื้นที่ตรงเนี้ยถ้ามันตกลงกันไม่ได้คุณก็ห้ามเข้ามาสร้างสิ่งปลูกสร้างคุณสร้างกระเช้าไม่ได้เพื่อการท่องเที่ยวและคุณไม่ได้บอกขอไทยคุณสร้างมาเพื่อส่งกำลังลำเลียงขึ้นมามันเลยผิดวัตถุประสงค์เราเลยบึ้มซะที่ภูมะเขือ
อันนี้คือเรื่องจริงพูดไม่ได้แต่ถ้าคนเฉลียรัฐบาลอยู่รอดเฮ้ย
เอาจริงเหรอ
มีอยู่คนนึงน่าจะเป็นสื่อด้วยแหละคุณผู้ชมคะเขาโพสต์เรื่องลวดหนามหีบเพลงที่ปอยเป
What is that? What's happening here? This is another video, right? This is not about Cambodia. What's happening here? I can't understand it. Is it fight? Is it bombing? No, right?
ที่ฝั่งเราเนี่ยไปวางไว้ตรงสระแก้ว
อ่ะเกือบ9 กิโลใช่ไหมเกือบ10 กิโลตรงนั้น
แล้วเขาบอกคนนี้น่าจะเป็นนักข่าว IO แบบสายปั่นเพราะว่าชอบลงแนวเดียวกับรัฐบาลที่เขาบอกว่าสื่อกัมพูชารัฐบาลกัมพูชากลาโหมกัมพูชาเป็นไปในทิศทางเดียวกันคนนี้โพสต์เหมือนกันค่ะแล้วก็โพสต์บอกว่าเอาอย่างนี้ฮุนเซนไทยเขาสร้างรั้วลวดหนามหีบเพลงแบบนี้ใช่ไหม ฮุนเซนไปสร้างกำแพงแนวชายแดนเหมือนกำแพงอเมริกากับเม็กซิโกไปเลยสิ
ก็ทำสิออกตังค์ด้วยนะเรานี่
<laughs> Yes, just build a wall. Yes, just do it. Do it.
เพลงเราไม่อะไรคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมฮะกำแพงของเม็กซิโกกับอเมริกาเนี่ยมันจะมีอันหนึ่งที่แบบเป็นข่าวดังๆเลยคือกำแพงที่ยื่นไปทางทะเลอ่ะ
3,000 กิโลเมตรงบประมาณการก่อสร้าง 20,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐอันนั้นเขาสร้างเพื่อ 1 ป้องกันเรื่องยาเสพติดจากเม็กซิโก 2 ป้องกันคนที่อพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามา
Yes. Yes.
แล้วก็มา immigrant เข้ามาที่สหรัฐอเมริกา
คือเข้ามาโดยผิดกฎหมายอะฮะคุณผู้ชมหลบหนีเข้ามาเข้าเมืองมานั่นแหละแล้วสุดท้ายก็เลยมีการสร้างกำแพงเป็นพรมแดนแบบโอ้โหยาววึดเลย ตลอดทั้งแนวเลยเม็กซิโกกับอเมริกา
Yes.
ใช่
แล้ววันนี้ก็เลยบอกเอาสิไทยอะทำได้แค่หีบเพลง
วิ
ฮุนเซนเอาซะหน่อยสิทำกำแพง เลยทำดีฮะจ่ายตังค์นะฮุนเซนเอาตังค์ที่แหมไม่อยากจะพูดเยอะ นั่นแหละเอาตังค์ที่ปอยเปตอะที่มีการบอกมาเนี่ยหน่วยงานอะไรต่างๆที่ได้มาเนี่ยเอามาสร้างกำแพงซะนะ
อ๋อนี่เขาบอกว่าสร้างไปเลยไม่ยากเกินไปหรอกก็เหมือนที่อเมริกากับเม็กซิโกทำ อันนี้ปั่นชอบคนชอบ
ดี
มีอีกสักเรื่องหนึ่งไหม fake news วันนี้พนมเปญโพสต์สื่อหลักเห็นบอกว่าไปลงภาพของน้องผู้หญิงคนหนึ่งมีบัตรประชาชนอยู่เชียงใหม่แล้วบอกว่าเนี่ยขณะว่ามีปัญหากันนะกัมพูชายังมีน้ำจิตน้ำใจผู้หญิงคนนี้เป็นลมค่ะอยู่ที่ถนนข้างทางแถวแถวย่านโอเตรส แล้วหลังจากนั้นก็มีคนช่วยเอาตัวส่งโรงพยาบาลที่ศรีหนุวิวเหตุเกิดวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เอาอาการดีมากมีอาการปวดหัวแล้วก็บอกนี่ไงกัมพูชาเป็นคนดีไหมช่วยคนไทยปรากฏว่าชื่อนามสกุลบัตรประชาชนเนี่ยเป็นของจริงน้องคนนี้เป็นคนไทยอยู่เชียงใหม่แต่ปรากฏเจ้าตัวโพสต์ทันทีคุณผู้ชมคะบอกว่าคนที่ไปนอนสลบอยู่กลางทางข้างถนนไม่ใช่ฉันจ้า
อืม
What happened?
ฉันโดนคนกัมพูชา คนไทยใหญ่มั้งขโมยบัตรประชาชนไปใช้
Oh no.
เอา
แล้วก็ไม่รู้จักไม่ได้ติดต่อกันมาตั้ง6 ปีแล้วตัวเธอไม่ได้อยู่กัมพูชานะคะทุกวันนี้ปกติดีค่ะอยู่ที่เชียงใหม่
เห็นบอกว่า ตอนนั้นเองเนี่ยมีการถูกขโมยบัตรไปและแอบอ้างข้ามไปต่างประเทศและก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วด้วย ไม่เคยติดต่อกันนานประมาณสัก6 ปีแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ดิฉันไม่เคยไปประเทศกัมพูชาค่ะ
โอ้
ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ประเทศไทยเท่านั้นค่ะ บางเพจเอาบัตรไปลงแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยข้อมูลมันไม่ตรงกันเลย เห็นมีการบอกว่าคนที่เอาไป ชื่อว่าพิมพ์
เอารู้จักด้วยเป็นเพื่อน
อยู่มเป็นเพื่อนกันตอนม.ต้น
อืม
และเป็นคนไทยใหญ่เพราะอยู่เชียงใหม่ไงคุณ
อืม
แล้วก็มีคนไทยใหญ่มาแล้วสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะบัตรประชาชนไปโผล่อยู่ที่กัมพูชาได้ยังไง
อืม
สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะไม่ยากเลยอ่ะบัตรประชาชนพวกนี้เวลามีอะไรพวกนี้ มันก็ไปโผล่ได้ฮะเพราะอย่าลืมนะอันนี้เมืองนอกเขาพูดนะผมไม่ได้พูดนะเพราะกัมพูชาเอง เป็นศูนย์กลางของพวกสแกมเมอร์อยู่แล้วฮะ
อืม อ๋อก็เลยได้บัตรไป
แล้วมันก็จะมีบัตรประชาชนอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเป็นพันๆหมื่นๆแสนๆใบอะอยู่แล้วฮะแล้วก็อาจจะไปหยิบบัตรสาวไทยขึ้นมาแล้วก็มากุข่าว
อืม
ไม่เป็นความจริงเลยฮะ
คุณผู้ชมคะมีอีกภาพหนึ่งวันนี้รถถังเขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยมีการเคลื่อนพลถ้าฝั่งบ้านเราจะขอความร่วมมือไม่ให้ถ่ายแต่ฝั่งนู้นเนี่ยบอกมีอินฟลูรุ่นจิ๋วอินฟลูฟันน้ำนมเจอรถถังขับ
Oh no.
ผ่านก็รีบถ่ายแล้วบอกนี่ดูเลยถ้าผมมีตังค์นะผมจะซื้อรถถังเอารถถังมาแล้วเอาไปยิงคนไทยตอนนี้รถถังเขมรเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปแล้วยิงคนไทยค่ะ
Fan Nam Nom.
អាចនៅព្រៃវែងមានលុយណាទិញយន្តក្រោះជាតនៅព្រះវិហារមានលុយទិញយន្តក្រោះជីមានហើយទុកបាញ់
It is the same subtitles again. Monks are the monks, monks are the monks. YouTube is translating Cambodian language is like that. Monks are the monks. <laughs> Okay.
ថៃទៀតនោះឡើងទៅលើភ្នំនោះឡើងភ្នំនោះភ្នំខាងនោះខាងថៃហើយអាយន្តក្រោះនេះគេត្រង់ទៅខាងថៃនេះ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 មើលខាងយន្តក្រោះ
คุณผู้ชมคะอีกสักนิดนึงก่อนที่จะจบเรื่องนี้ที่กรุงพนมเปญปรากฏว่าวันนี้ มีการรวมตัวกันของพระสงฆ์2,569 รูป
Okay.
รวมตัวกันใจกลางกรุงพนมเปญเดินขบวน รณรงค์สันติภาพคือทางฝั่งของพระเนี่ยเราไม่ก้าวล่วงอะเนาะแต่เขา
Oh, okay.
อืม
กำลังจะบอกว่าฝั่งพระสงฆ์เองกำลังต้องการให้กัมพูชาเคารพข้อตกลงหยุดยิงที่เซ็นเอาไว้กับไทย
Yes.
ไม่ให้มีพฤติกรรมยั่วยุไม่ให้มีพฤติกรรมละเมิดแต่ไม่แน่ใจว่าท่านพูดเรื่องของ fake news อะไรหรือเปล่า
Peace walk.
ដើមធម្មយាត្រាចេញពីរមណីយដ្ឋានប្រវត្តិសាស្ត្រវត្តភ្នំនៅមុននេះបន្តិចក្បួនធម្មយាត្រាគឺសម្ដេចព្រះសង្ឃក៏ដូចជាព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គបាន
Monks are the monks.
យាង និមន្តចាប់ផ្ដើមដង្ហែធម្មយាត្រាចេញពីមុខនាឡិកានៃរមណីយដ្ឋានប្រវត្តិ
But this time it is meaningful because they are really talking about monks. The subtitles, this is very funny, but they are really talking about monks. Okay, this is acceptable now. <laughs>
សាស្ត្រវត្តជាព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលបាននិមន្តនៅក្នុងធម្មយាត្រានេះក៏នឹងថ្លែងនៅសេចក្តីអំពាវនាវដើម្បីឲ្យមានការអនុវត្តនៅបទឈប់បាញ់ជានិរន្តរ៍ ដើម្បី នាំមក នូវ
Ooh, there are lots of monks.
សុខសន្តិភាព។
Ooh.
ในขณะที่กรุงพนมเปญพระเดชพระคุณหลวงพ่อสาธุจริงๆนะฮะเดินไปให้ถึงบ้านของฮุนเซนหน่อยก็ดีเหมือนกันเขาจะได้พึงระลึกไว้บ้างว่าอย่าต่อสู้กันอีกและหยุดยั่วยุ
Okay, so this is the end of the video, my friends. There are interesting news. There are 4 news, if I remember correctly, and all of them interesting. So the Cambodian monks are working for peace. They are saying Cambodia to not provoke Thailand. I hope they will listen to the monks. I hope Cambodian government Hun Sen listen to the monks. But I have doubts. Thank you, Amarin TV, for sharing this news with us. Posting the truth isn't enough. Cambodian influencers face jail time. Monks march to demand a ceasefire. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.